สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TODA Green.Shopping นะครับ ต้นนี้นะครับ เมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับ ปลูกด้วย กาบมะพร้าวนะครับ กับดินไส้เดือนนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับ การเจริญเติบโตของเขานะครับ ก็ ยังโตไม่เร็วเท่าปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ก็มีทั้งข้อดีนะครับ แล้วก็ข้อที่ไม่ดีนะครับ ข้อดีก็คือว่า ไม่ต้องเปลี่ยนกระถางเร็วนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนกระถางเร็ว ส่วนข้อเสียก็คือโตช้าแต่โตอยู่นะครับ เนี่ยโตช้าแต่โตอยู่นะครับ นี้ด่างลายหินอ่อนนะครับ นะครับ โตอยู่นะครับ ค่อยๆโตไม่ต้องเปลี่ยนกระถางเร็วนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นไม้ยกยอดนะครับ ยกยอดนะครับ มาจาก ต้นนี้นะครับ นี้ลูกเขาออกมา แล้วก็มีลูก ก็เอ่อออกมาตรงนี้นะครับ อันนี้แยกผมแยกมาใส่ อันนี้ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยดินไส้เดือนแล้วก็กาบมะพร้าวนะครับ ดินไส้เดือนนี่ก็ลูกของเขา ลูกของเขา ให้มาสามต้นนะครับสามต้น อันนี้จะได้อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นที่สี่นะครับ จริงๆมีต้นที่ห้าด้วยทีนี้เอ่อ มีคนเขารับไปแล้วนะครับ ต้นที่ห้ารับไปแล้วนะครับ นี้ด่างลายหินอ่อนนะครับ ยกยอด ยกยอดก็ เวลายกยอดเนี่ยตัด ตัดแล้วก็ ให้ได้รากของเขานะครับ แล้วก็ใช้ ปูนแดงนะครับ ทาไว้นะครับ ส่วนยอดที่ยกเนี่ยเราก็ ใช้ปูนแดงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมง เราก็มาปลูกนะครับ ก็จะเป็นต้นนี้ แต่ต้นนี้เปลี่ยน เปลี่ยนกระถางไปตัวนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้ เดี๋ยวเรามาเพาะเมล็ดกันนะครับ ตรงนี้ ได้เมล็ดแล้วนะครับ นี้รอนานมากนะครับ ประมาณห้าเดือนถึงจะออกฝักขนาดนี้นะครับ อันนี้ผสมระหว่างด่างลายพรางนะครับ แล้วก็ด่างนะครับ ที่เป็นโชคเก้าชั้นด่างนะครับ ก็อุปกรณ์นะครับก็มี ที่ต้องเตรียมก็จะเป็นตัวนี้พลาสติก ที่เป็นตะแกรงนะครับ ร้านยี่สิบบาทมีขายนะครับ ก็เราก็จะเก็บ นะครับเมล็ดนะครับที่เขาหลุดออกมานะครับ นี่เราก็จะเก็บให้เขาอยู่ในถุงก่อนนะครับ จะสังเกตว่ายังมีเมล็ดที่ยังดัน ไม่ออกมาไม่หมดนะครับก็ เก็บไว้ก่อนนะครับให้เขาดันออกมาให้หมดนะครับ ก็จะได้เมล็ดประมาณนี้นะครับก็ได้ประมาณสิบเมล็ดนะครับ ได้ประมาณสิบเมล็ดนะครับ นี่นะครับก็ใส่ เป็นตะแกรงแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำกันนะครับ นี้เราก็ใส่เก็บไว้นะครับ เผื่อเขาดันมาก็จะอยู่ในถุง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นถุงตะข่ายเล็กนะครับ ตรงนี้เราก็ไปล้างน้ำก็คือบี้เขาออกนะครับ
ครับก็เดี๋ยวเราจะมาล้างเมล็ดโชคเก้าชั้นกันนะครับ ก็เราจะบี้ สีแดงๆนะครับ ออกเลยนะให้เหลือแต่เมล็ดด้านในนะครับ เนี่ยครับเราบี้ปุ๊บ เราก็จะได้เมล็ดของเขาที่อยู่ด้านในนะครับเมล็ดก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ เมล็ดจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับเมล็ดของเขานะครับเราก็ล้างวุ้นออกนะครับ ล้างวุ้นออก ส่วนที่แดงๆเราก็ทิ้งไปก็ได้นะครับ เราก็บี้เลยครับ สีแดงๆนะครับเพื่อเอาเมล็ดด้านในนะครับแล้วก็ล้างวุ้นออกไปนะครับ เอา เปลือกสีแดงๆออกนะครับเมล็ดเขาจะอยู่ด้านในนะครับ ล้างวุ้นออกด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเปลือกออกนะครับ เปลือกเขาสีแดงๆนะครับ ก็ดูเมล็ดเขาด้วยนะครับ อย่าให้เมล็ดเขา หลุดไปนะครับ โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ด นะครับ เมล็ดก็จะอยู่เนี่ยฮะ ประมาณนี้นะครับ เมล็ดของเขาเราก็ล้างวุ้นออกนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะมีเศษ ติดอยู่บ้างเนื้อของเขานะครับก็ ก็จะผึ่งไปด้วยกันได้เลยนะครับอันนี้ผมก็จะผึ่งไว้ประมาณ หนึ่งวันถึงสองวันนะครับให้เมล็ดเขาแห้งนะครับก่อนที่เราจะเพาะนะครับ ก็จะได้ประมาณวันนี้ได้ประมาณ ได้ประมาณสิบเมล็ดนะครับประมาณสิบเมล็ดนะครับ นี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปผึ่งผึ่งก็ ผึ่งในที่ร่มนะครับ ไม่ต้องผึ่ง ตากแดดนะครับ
ครับก็เดี๋ยว เ เตรียมวัสดุเพาะเมล็ดนะครับอันนี้ก็พลาสติกร้านยี่สิบบาทนะครับเอามาเจาะรูด้านล่างนะครับ ใช้สว่านเจาะนะครับหรือว่าใช้หัวแหลงก็ได้นะครับให้น้ำเขาไหลลงได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ กาบมะพร้าวนะครับไว้ ด้านล่างนะครับรองไว้นะครับ ใส่กาบมะพร้าวไว้นะครับ ก็ใส่กาบมะพร้าวประมาณหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะใส่ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวก็หนึ่งส่วนนะครับ ขุยมะพร้าวก็พยายาม บี้ให้เขาละเอียดละเอียดนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ แกบดำนะครับ แกบดำอันนี้ก็จะเป็นแกบดำนะครับ เราก็จะใส่แกบดำนะครับ ก็ตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแล้วเราก็ ผสมเขาด้วยกันนะครับระหว่าง ขุยมะพร้าวกับแกบดำนะครับ กาบมะพร้าวไม่ต้องเอาขึ้นมาผสมนะครับก็เป็นขุยมะพร้าวกับแกบดำนะครับ แล้วก็กวนให้เขาเข้ากันนะครับ แล้วก็เกลี่ยๆให้เขาเท่ากันนะครับ นะฮะเกลี่ยๆให้เขาเท่าเข้ากันนะครับ
ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ชั้น วัสดุเขาก็จะเรียงเรียงเป็นชั้นนะครับชั้นประมาณนี้นะครับ ครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ใส่เมล็ดนะครับก็ อันนี้เราได้วัสดุเพาะแล้วนะครับที่มี แกลบดำนะครับแล้วก็ขุยมะพร้าวแล้วก็กาบมะพร้าวอยู่ข้างล่างนะครับ นี้นะครับ เราก็จะใส่เมล็ดที่ เราตากเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ผมตากไว้ หนึ่งวันนะครับตรงนี้นะครับ ก็ใส่ได้เลยนะครับใส่เมล็ดได้เลยนะครับ อันนี้ได้ประมาณ สิบเมล็ดนะครับประมาณสิบเมล็ด เราก็จะโรยได้เลย นะครับ ก็ถ้าเขาไม่อยู่ตรงกลางก็จับให้เขาอยู่ตรงกลางนะครับเมล็ด นะครับ แล้วก็จับให้เขากระจายนะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยให้เมล็ดเขาจมนิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ ให้เมล็ดเขาจมลงไปในดินนะครับ ไม่ต้องลึกนะครับ ให้เมล็ดเขาอยู่ในวัสดุเพาะนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาผสมนะครับ น้ำกับน้ำยากันลานะครับ น้ำยากันลาก็เป็นชนิดน้ำนะครับก็หาซื้อได้ตาม น่าจะเป็น ร้านขายต้นไม้นะครับทั่วไปนะครับ นี่ก็ผมก็ผสมเลยนะครับน้ำยากันลา ผสมประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ผสมน้ำก็คือเขย่านะครับเขย่าขวด ให้เขาเข้ากันนะครับ นี่ครับน้ำยากันราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามีสเปรย์ฉีดฉีดด้านบนก็ดีนะครับใส่ ใส่น้ำตัวนี้นะครับน้ำที่ผสมน้ำยากันรานะครับฉีดด้านบนก็จะดีนะครับ เสร็จแล้วถุงนะครับ ถุงก็เป็นถุงปกติทั่วไปได้นะครับ ขอให้ใส่ในวัสดุ ของเราได้นะครับนี้ผมใช้ถุง ยี่สิบคูณสามสิบนะครับ ก็จะใส่ถุงเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถ้าได้เมล็ดเยอะๆก็โรยไปได้เลยนะครับ ถ้ามีเมล็ดเยอะๆโรยได้มากกว่าสิบเมล็ดนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ ใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำที่เราผสมลงไปนะครับ ถ้ามีสเปรย์ก็จะดีมากเลยนะครับ สเปรย์ค่อยๆฉีดนะครับนี่ก็ค่อยๆพรมนะครับ หรือว่าเราจะเทขอบๆเขาก็ได้นะครับเทขอบๆเขานะครับ ประมาณนี้นะครับ เมล็ดที่ไม่จมลงไปเราก็กดเขานิดนึงกดเขาลงไปนะครับ บางทีมันมีเมล็ดที่ลอยขึ้นมานะครับเราก็กดเขาลงไปนะครับ นี้ เราก็จะใส่ข้างล่าง นะครับใส่ข้างล่างหล่อน้ำไว้นะครับให้เขาชื้นอยู่ตลอดนะครับ นะครับให้เขาชื้นอยู่ตลอดนะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับหล่อน้ำไว้ข้างล่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมัดปากถุงนะครับ เสร็จแล้วเราเราก็จะมัดปากถุง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับถุงที่เราเพาะเมล็ดไว้ในนี้นะครับ ก็ ลองดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นการ เพาะเมล็ดโชคเก้าชั้นนะครับ ก็ ถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ